เข้าข่าว
เรามางานขายบ้าง
ล่าสุด
นางเอกฮอต
ค่ะ
ขายตรง
ขายตรง
เพื่อนหญิงอะไรอย่างนี้หลายคนก็พุ่งเป้ามาเป็นเราอะไรอย่างนี้
อ๋อ ไม่น่าใช่มั้งคะ
เพราะว่าในเนื้อหาแบบมีแบบเฮ้ยธุรกิจพ่อแม่ทำธุรกิจอยู่แล้วบ้านมีฐานะอยู่แล้ว
บ้านมีฐานะค่ะ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าทำจริง ๆ แล้วมินมองว่าทุกอาชีพเป็นอาชีพที่ดีเนาะแล้วก็ไม่อยากให้ใครดูถูกอาชีพไหนๆหรือแม้แต่ดาราก็เป็นอาชีพที่ดีทุกอาชีพขอให้สุจริตทำมาหากินถูกต้องถูกกฎหมายมินว่าทุกอาชีพดีหมดแหละค่ะ
ประเด็นมันคือแบบเพื่อนโดนข่าวแบบนี้
ไม่นะคะ ใช่ไม่ซีเรียสเลยอุ้ยข่าวเล็กมาก เล็กมาก
รู้สึกไงมินว่าคนโยงไปว่าเป็นการขายตรง
คอมเมนต์ในข่าว
อ๋อไม่อะค่ะขายตรงคืออะไร
ขายตรงการต่อลูกค้าหา downline ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ สบายใจได้
ก็คือทางฝั่งครอบครัวเราหรือว่าตัวเราเองไม่เคยทำใช่ไหมคะมิน
ถ้าเป็นเอามาต่ออย่างงี้ไม่น่าจะใช่ค่ะใช่
มินแต่เหมือนล่าสุดเหมือนมีพี่บุ๊คโกะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรา
มินไม่ทราบเลยค่ะโอ้มินไม่เคยเจอพี่บุ๊คโกะเลยค่ะใช่เจอตามงานไม่เคยเจอเลยค่ะ
เหมือนหลายคนโยงว่าเหมือนมันมีการแอบอ้างชื่อเราว่าเป็นเราแล้วก็มีการต่อสายคุยกับเราโดยตรงให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหลอกคนใน
พี่บุ๊คโกะเหรอคะ
ใช่
พี่บุ๊คโกะนี่มินยังไม่เคยเจอเลยค่ะ
กลัวเป็นการแอบอ้างไหมคะ
เออ
ชื่อเราไปอ้าง
ว่าแบบจะทำให้เสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้ามีการแอบอ้างคงต้องจ่ายตังค์กันนิดนึงนะ <laughs> ใช่คือทำอะไรก็เรียกว่าอะไรก็จริง ๆ ถ้าเกิดว่าทุกคนทำอาชีพที่ดีอยู่แล้ว มันก็ดีอยู่แล้วอะค่ะใช่
เราจะจัดการอะไรยังไงไหมคะมินเพราะว่าอาจจะทำให้ชื่อเสียงเราเสียหายหรือเปล่าเพราะเอาชื่อมาอ้างอะไรเงี้ย
อะไรนะคะอะไร
ฝากบอกผ่านสื่อไหมว่าแบบอย่าเอาชื่อเราไปแอบอ้างนะเราไม่ได้ทำนะอะไรอย่างงี้
ก็จริงๆ ถ้าเกิดว่าเจอตัวมินมันก็อีกแบบหนึ่งอะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าแบบไม่เคยเจอตัวมินก็ยังไงรบกวนคือดูกันนิดนึงเนาะสำหรับคนผู้บริโภคด้วยหรือว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็คิดว่าคงมีแบบ ไม่แน่ใจเพราะมินไม่ทราบรายละเอียดเลยค่ะ
อย่างถ้าเราชื่อเราไปใช้จริงๆ เราจะมีการแบบ
ดำเนินการ
อะไรอย่างนี้อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
เราจะหาเหตุจากไหนอะ
ถ้าสมมติเอาชื่อเราไป
แอบอ้างทำให้
แล้วเราจะรู้ได้ไงอะ
ต้นไลน์จาก
อาจจะสื่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่าง
มีเรื่องเข้ามาถึงเราเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็มินว่าเรื่องแบบนี้รอให้เกิดก่อนดีกว่า
ถ้าเกิดแล้วค่อยว่ากัน
ที่บ้านนอกจากที่บ้านทำธุรกิจก่อสร้างแล้วมีธุรกิจอะไรอีกของเรา
ก็มีค้าขายวัสดุก่อสร้างขายบ้านแล้วก็โหเพียบเลยค่ะ คือถ้าให้ list ไม่หมดเลย
แต่มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องเกี่ยว
กับการ
ที่ต้องหา
การเชิญชวนสมาชิกเข้ามาซื้อขาย
คือถ้าเป็นเรื่องแบบ network มินก็มีรุ่นพี่ที่มินเคารพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมินก็ค่อนข้างสนิทแต่ว่าถามว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะเป็นเรื่องแต่มันไม่ใช่ขายตรงอะค่ะใช่ มันน่าจะคนละประเด็นกัน
แต่มินไม่เคยแบบว่าเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเข้าไปช่วยเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมิน
จริง ๆ อาจจะมีคนเข้าใจผิดได้ค่ะ
โดยส่วนตัวมีรู้สึกไงว่าคนสองเรามาเป็น
คนก็พุ่งมาทางเรา
เลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคนทำเยอะนะ มีคนมาชวนมินก็ดีเหมือนกันนะคะ ถ้าทำแล้วมันดีสุจริตก็น่าชวน
มีเผลอๆไปร่วมกับเขาด้วยมั้งไหมครับ
จริงๆมินเคยเข้าไปในงานประชุมค่ะใช่แต่ว่าแบบยังไม่ได้แบบอะไรละเอียด
กับการถ่ายลงถ่าย
เข้าไปประชุม
นานหรือยังเลย
สักพักแล้วค่ะ
อันนั้นเรารู้ไหมว่าเป็นงานแบบประเภทนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตอนแรกไม่รู้ค่ะตอนแรกไม่รู้
แต่พอรู้ก็คือไม่เอา
จริงๆต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะ
เพราะเราได้ไปรอบโลกเลย
ใช่แต่ว่า
ได้บ้านได้เงินเลย
ใช่มันก็ ใช่ก็ถ้าอยากสมัครก็เดี๋ยวค่อยคุยกันเลย
แต่ว่าไม่คนก็เลยเข้าใจผิด
ใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่มินอยากแบบเหมือนถ้าจริงๆมันน่าสนใจมินเนี่ยน่าจะทำตลาดต่างประเทศอะค่ะ
แต่มินยืนยันว่าเราแบบไม่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ
ยืนยัน
ตอนนี้คือเราโดน
คือปัจจุบันยังไม่มีแต่อนาคตไม่แน่นะคะ
ใช่คนตรงนี้ว่าคนเข้าใจผิดว่าเป็นเรา
ไม่ใช่เรา
จริงๆมันเป็นอะไรที่มินว่ามันเป็นสุจริตนะคะแล้วก็ส่วนอะไรคนจะมองไงมินขอให้ดูที่ข้อมูลดีกว่าค่ะเพราะมินก็มีเพื่อนที่อยู่ในแวดวงนี้เยอะ ค่อนข้างจำนวนเยอะแต่ว่าถามว่า มันแล้วแต่คนเข้าใจ
ณตอนนี้มันเริ่มมีผลกระทบอะไรกับเราไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
คนโทรเข้ามาหาเราไหม
ไม่มีเขาจะเอาเบอร์มินมาจากไหน
หรือว่าในไอจีสมัครเราไลน์
อ๋อไม่มีค่ะไม่มี
เพราะตามข่าวคือโยงไปทางแฟนคลับแล้วโยงไปทางผู้ชายไอ้หนุ่มใกล้ตัวเราด้วย
ก็ยังไม่มีรายละเอียดพวกนี้ค่ะใช่แต่ว่าถ้าในอนาคตมีก็เดี๋ยวบอกให้ช่วยโปรโมทแล้วกันนะคะ
โอเค
โอเค
ก็คือ